รู้จักตระกูล Arnult ที่ลูกชายมีข่าวปิ้งรักลิซ่า Blackpink อาณาจักร Arnult ครอบครัวที่รวยที่สุดในโลก มารู้จักกับตระกูล Arnult เจ้าของอาณาจักร แอล วี เอช เอ็ม ที่หนึ่งในลูกชายของบ้านกำลังเป็นชายหนุ่มที่ตกเป็นข่าวปิ้งรักกับลิซ่า Blackpink อยู่ในขณะนี้ สำหรับ แอล วี เอช เอ็ม เป็นบริษัทแม่ของแบรนด์เนมชื่อดังที่เรารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตอง ทิฟฟานี่แอนด์โค คริสเตียนดิออร์ และแบรนด์อื่นๆอีกกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ โดยเจ้าของบริษัทและผู้ก่อตั้งคือเบอร์นาร์ด Arnult วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ที่ปัจจุบันถือเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แซงหน้าอีลอน มัสก์ไปเรียบร้อย โดยเบอร์นาร์ดมีทายาทอยู่ ห้า คน และแต่ละคนก็กระจายทำงานอยู่ในแต่ละส่วนของบริษัท แอล วี เอช เอ็ม เดลฟีน Arnult ลูกสาวคนโตเป็น ซี อี โอ ของคริสเตียนดิออร์ อองตวน Arnult ลูกชายคนโตเป็น ซี อี โอ ของเบรุติ อเล็กซอง Arnult เป็นรองประธานบริหารทิฟฟานี่แอนด์โค เฟเดริก Arnult คนที่กำลังเป็นข่าวกับลิซ่า Blackpink เป็น ซี อี โอ นาฬิกาหรูอย่างแท็กฮอยเลอร์ ชอง Arnult ลูกชายคนเล็กเป็นผู้บริหารในแผนกนาฬิกาของหลุยส์วิตตอง ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม รู้จักตระกูล Arnult ที่ลูกชายมีข่าวปิ้งรักลิซ่า Blackpink อาณาจักร Arnult ครอบครัวที่รวยที่สุดในโลก มารู้จักกับตระกูล Arnult เจ้าของอาณาจักร แอล วี เอช เอ็ม ที่หนึ่งในลูกชายของบ้านกำลังเป็นชายหนุ่มที่ตกเป็นข่าวปิ้งรักกับลิซ่า Blackpink อยู่ในขณะนี้ สำหรับ แอล วี เอช เอ็ม เป็นบริษัทแม่ของแบรนด์เนมชื่อดังที่เรารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตอง ทิฟฟานี่แอนด์โค คริสเตียนดิออร์ และแบรนด์อื่นๆอีกกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ โดยเจ้าของบริษัทและผู้ก่อตั้งคือเบอร์นาร์ด Arnult วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ที่ปัจจุบันถือเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แซงหน้าอีลอน มัสก์ไปเรียบร้อย โดยเบอร์นาร์ดมีทายาทอยู่